เดี๋ยวผมจะพามาดูวิธีการดู SD card ปลอมที่ขายในแอป สีส้มนะครับ ว่ามันมีคุณสมบัติยังไง แต่ก่อนอื่นผมขอบอกก่อนว่าการสังเกต USB card ที่เป็นของแท้นะครับ มันจะดูได้จาก มันจะมีสติกเกอร์ผู้นำเข้าอย่าง Synnex นะครับ อันนี้เป็นวิธีสังเกตที่ง่ายที่สุด แล้วก็มีความ แม่นยำแทบจะ 99.9% เลยนะครับ อันไหนที่มีสติกเกอร์คือของแท้ ส่วนอันไหนที่ไม่มีสติกเกอร์คือของปลอม ให้คิดอย่างนี้นะครับ โอเค ผมจะเข้าแอปมา โดยผมจะไม่ขอบอกว่าอันไหนคือของจริงของปลอมนะครับ แต่ว่าให้เพื่อนๆดูจากภาพแล้วก็ให้เอา ข้อสังเกตที่ผมได้บอกไว้ข้างต้นนำมาพิจารณานะครับ ผมจะพิมพ์ลงไปว่า SanDisk Extreme Pro อันนี้เป็นร้านมอนะครับ ผมขอดูจากอันนี้ก่อน ราคามีหลายราคาเลย 300 400 600 ตัว 32 กิก ราคา 378 บาท ทีนี้มาดูในรีวิว มาดูในคอมเมนต์นะครับ ดูในรีวิวที่มีคนซื้อไป อันนี้เป็นหน้าซอง ตรงนี้ก็จะเป็นมีสติกเกอร์ผู้นำเข้านะครับ โดยผมไม่ขอบอกว่าอันนี้เป็นของจริงของปลอมครับ แต่ให้เพื่อนๆลองพิจารณาจากข้อมูลที่ผมได้ให้ไว้ข้างต้นนะครับ อันนี้คนซื้อคนแรกก็ ประมาณนี้ เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ ดูคอมเมนต์ดูของคนซื้อคนอื่นๆ อันนี้เป็นวิดีโอ ด้านหลังดูเหมือนจะมีสติกเกอร์ผู้นำเข้านะครับ อันนี้ของอีกคนนึง ก็มีสติกเกอร์ผู้นำเข้า ร้านนี้พอ นี่ผมจะไปดูอีกร้านอื่นนะครับ เป็นร้านอื่น ดูที่ราคาถูกๆร้านนี้แล้วกัน ขายดีอันดับ 4 ในหมวด SanDisk SD Card นะครับ มีราคาเท่าไหร่บ้าง Extreme 300 ไหนว่า อันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจเรื่องราคาว่ามันเป็นของจริงของปลอมนะครับ แต่ว่าราคาถือว่า น่าจะเป็นของแท้นะครับ แต่ว่าขอดูภาพจากคนที่ซื้อไปก่อนนะครับ อันนี้ดูภาพไม่ได้ ดูไม่ได้เฉยเลย คนนี้ จะเห็นได้ว่าอันนี้ไม่มีสติกเกอร์ผู้นำเข้านะครับ เพื่อนๆคิดเองว่ามันเข้าข่าย ตาม ข้อมูลที่ผมได้ให้ไว้ข้างต้นหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ลองคิดดูนะครับ คนนี้เขาซื้อไปในราคา 75 บาท ด้านหลังก็เป็นอย่างนี้นะครับ ผมไม่บอกนะครับว่าอันนี้เป็นของแท้หรือของปลอม แต่ให้เพื่อนๆลองคิดดูเอาเอง อันนี้ของคนแรกผ่านไปนะครับ ดูของคนนี้บ้าง แม่คนนี้น่าจะไม่ได้ถ่ายด้านหลังแต่คนนี้มีนะครับ คนนี้ถ่ายตัวฉลากด้านหลังก็จะไม่มีสติกเกอร์ สั้นๆครับ ของปลอมจากจีน <laughs> เป็นอย่างที่ผมบอกไหมครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆลองนำไปดูเองนะครับว่าร้านที่เพื่อนๆซื้อ SD card มาเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า ขอปิดท้ายอีกทีนะครับ ขอย้ำว่า SD card ที่เป็นของแท้มันจะมีสติกเกอร์ผู้นำเข้าอย่างเป็นทางการ โดยบริษัท Synnex ประเทศไทยนะครับ แต่ถ้าอันไหนไม่มีก็ อย่างที่บอกนะครับ <laughs> โอเคครับ แค่นี้แหละ